สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนา นี่ก็เดี๋ยวเราสิได้เดินทางขึ้นป่าอีกทุกคนนะลงมา ลงมานี่ก็ วันสองวันนี่ละ มาก็เราเตรียมเครื่องเตรียมของอิหยังเรียบร้อยนะเกี่ยวกับ การปั่นข้าวทุกคนนะ ก็เมื่อวานนี่ก็เราลงมานี่ก็ได้ปั่นข้าวนั่นแหละปั่นข้าวก็ของชาวบ้าน มันก็บ่หลายทุกคนช่วงนี้ฮะเพราะว่าข้าวสุกทันได้หมดนะ และบัดนี้มีแต่ เฮาสิเดินทางขึ้นป่าก่อน ไปจักเที่ยวหนึ่ง รอบหน้านี่ก็น่าสิได้ไปหาเลาะปั่นข้าวแล้วบัดนี้ มื้อนี้ก็เดินทางไปก็ไปสามคนทุกคน มีบ่าวทำเพิ่นนำ
สบายดี
โอ
มื้อนี้มาตูด้บ่ไก่กันมื้อนี้
เอาเอาเอาไปนำกันคะแนนมัน ไปกับไผกะ เดี๋ยวมื้อนี้สามคนนะได้ มีทีมงานไปนำ ไปลุย
<laughs>
อ่ะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาลองลัดไปเส้นนี้เบิ่งทุกคน เฮาบ่เคยไปจักเทื่อนะเฮาคิดว่ามันน่าสิไกลกว่า เดี๋ยวลองลองไปเบิ่งหลายๆทางเนี่ย มาแถวเขตใน ทุ่งนารู้สึกว่าทุ่งนากว้างได้ โอ้ เขามารอปั่นข้าวอยู่ได้นั่นเนี่ย หน้าเขาเจ้าลาย อ่ะเดี๋ยวรอไปเส้นนี้แหละทุกคน ไปทางนี้ก็ น่าสิไกลพอสมควรนะ แต่ทางนี้คิดว่าสิสบายกว่าทางนั้นอยู่ นี่ก็ชาวบ้านเขามาหาตัดวิกเลย นี่ก็เดินทางมากก็ ใกล้สิฮอดอีกหมู่บ้านหนึ่งแหละทุกคนนะ มาชนนี่ก็ ผ่านสองหมู่บ้านคือเก่า <coughs> เส้นทางดีได้ ทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่ โอ้ยของแท้อยู่ดอกรถคันนี้ เออเยี่ยม อย่าไปทางอื่นแน่นสตาร์ท
สตาร์ท
เอาเอา เออเยี่ยม อ่าผ่านบอลนี่ยังอีกบอลหนึ่ง เอาตอนนี้ก็เดินทางมาฮอดบอลเลยทุกคนนะ ตัดภาพมาตอนนี้เลยอยู่บอลเลยนะ นี่ก็ มาอยู่จุดเก่าทุกคน จุดนี้เราเคยมา รอบที่แล้วนี่ทีมงานได้ซอง อันนี้บ่ต้มได้นี่นี่นี่ยังยังอยู่
มื้อแลงต้มได้มื้อแลงอะไร
ต้มตัวนี้บ่
เออต้มสดน้ำ
บ่ บ่กินอันใหม่เลย
เป็นไหมบ่
มานี่ต้องกินอันใหม่ เอาเดี๋ยวจะหน่อย กินข้าวฮองท้องก่อนทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราสิเลาะเข้าไป มีอยู่ จุดที่ว่าเฮาเฮากะว่ามันสิเข้านะมีอยู่ หนึ่ง สองสามสามจุดนี่เฮาสิไปเบิ่งหมด หมดสามจุดเลยทุกคนนะ ว่าแนวใดก็ติดตามรับชมไปนำกัน ว่าสิเป็นแนวใด แต่มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดี ลมก็บ่มี เหมาะเลยทุกคน อ่าถ้าเกิดว่ามาหากินนะ <coughs> นี่ก็ มกปรากฏ บ่ทำมาม่านะ เดี๋ยวเราตำแจ่วไปก่อน มีสมหมูนี่สมหมูป่ายังยังอยู่ได้ แล้วก็ปิ้งซีน ตัวนั้น
จักเลยอาหารน่ะมาครบปานนี้
เอาเด้เอา
มันกะละมานบ่
เอาเด้ตัวน่ะทางหลังพุ่น
ฮะ เอาตัวนั้นบ่เอาเมื่อบ่ร้อนได้สามของเฮาใหญ่ปานนั้น
เมื่อยอย่างได
<laughs>
บ่ได้บ่ได้เนาะ
บ่ได้เมื่อบ่ร้อนเอาหมูเอา
เอาหมูเนาะ
อืม
ไปไป โอ้อันนี้เนาะ ปิ้งปิ้งซีน
ซีน
อ่ะมากะกินตัวนี้ก่อน หักยังบ่อิ่มดอกจำนี่
ตกนี่เสือตกก็เลยลุบแล้ว อุตส่าห์ลงทุนมากินซีนหมูโดยเฉพาะเด้นี่ พอ
กินยังก็
มากินซีนหมู
กินเมื่อยได้น่ะ
ซีนเมยบ่เอาแล้วเกี่ยวซีนหมูได้น่ะ
เออ บ่ได้เมื่อยเมื่อย้
โอ ย
เบิ่ง มา
มามามากินข้าวกันคนเลย
กินสินเมื่อยบ้าน
อืม เอา
แกะแม่ชมเนาะ บ่กินบ่
อืม อืม
สมบ่ได้เป็นตากิน บ่ได้กินใช่ไหม
ลองดูสม สมหมูบ่ไก่นี่ เอาก็
ใส่นี่ละ
แล้วเนาะ
อืม เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวกินข้าวก่อนทุกคน อ่ะกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปหาเลาะเลยทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายแล้ว เดี๋ยวติดตามรับชมไปนำกันเป็นอะไรมาลอมนี่ มาสามคนนะ ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดกับคนกะ มาเลยทุกคนผู้ มืดครึ้มมาแล้วทางหลังเรา โอ้โถฝนลงละ เดี๋ยวหาวางส่วนก่อน โอ้ หลบฝนก่อนทุกคนหลบฝนก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้นั่งพักก่อน นี่ก็ฝนลงพอดีเลยพอดีลืมห้อยทุกคนซ้ำนี่โอ้คัก คันฝนตกซ้ำนี่นะ เบิ่งคือสิบ่แห้งบ่ได้ดอก เบิ่งมันตก เพราะว่าทางหน้าก็ เบิ่งท้องฟ้ามันก็เปิดเปิดโปร่งนะแต่ว่าทางพี่ ทางพี่น้ำมืดในจังหน่อยนะทุกคนแต่ก็ คือสิบ่อันนั้นปานใดดอกคือสิบ่แห้งปานใด ไปเดินทางต่อฝนหยุดละ ตกกับบ่แห้งทุกคนพอดีลืมห้อยซำนี้ตกแบบ พอป่วยๆอะนะ เสียงงูทุกคนเสียง อย่าลมเนี่ยอย่าลมเนี่ย วังใดนี่เสียงงูมันคบกัน เอาย่างเข้ามา ย่างไปหมดเลย ว้าเป็นตาเสียดายทุกคน เดี๋ยวเราสิอ้อมกันเด้งนะ มันสิมีกกกระบอกอีกอยู่เทิงนะ กกนะ มันไปแนวนี้มันน่าสิไปใส่กกนะ เดี๋ยวเราสิไปยัน โอ้แต่เสียดายแฮงเลย เอามาแนวใดก็บ่เห็นเอาอยู่เทิงบ่ มามันห้อยมันไปบ่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งนำกันทุกคน พอดีเรากลับมา เรากลับมาแล้วพอดีเราเห็นนกเผาหลายขนาดเลย เห็นนกเผาหลายเลยทุกคน เบิ่งมาให้ชู นกเผาน่ะเป็นร้อยเลย พูดว่านกเผานะแต่ว่า เรายิงตกแล้วตัวหนึ่งแล้วมันแตกไปเลย พอนี้มันชายไปมันชายเลยทุกคน ได้ยินไหมเสียงมันดีที่ว่าเราเอาปืนลมมานำเดียวมื้อนี้ เราสิมายิงเอานกเป่านะ แต่ว่าชายแล้วเรายิงมันได้นี่ตัวหนึ่ง ยิงแล้วก็มันแตกออกเลย ถ้ามาตอนเช้าๆนะโอ้คักเลยทุกคนนะ แต่บัดนี้เดี๋ยวเราสิเอาไปให้ทีมงานเราเฮ็ดกินก่อน แล้วเรามาเอาสิเฮ็ด เฮ็ดบ่อนฝึกยิงเลยแบบบ่ให้มันเห็นนะนะทุกคน เฮ็ดสิห่างๆออกแน่ ถ้าเรายิงไกลหลายก็มันตื่น บ่สูงปานใดดอก กกนี่ แต่เดี๋ยวเราสิหาบ่อน เฮ็ดฝึกยิงนะ ก่อนอื่นก็ไป เอานกเป่าก่อนทุกคนเอานกเป่าเมื่อให้ทีมงานเฮ็ดกินก่อน เอาได้นกเป่าตัวหนึ่งนะ มันอยู่งานนี่แหละ นกเป่านะเขาเป็นร้อยทุกคนพอกระเดกกระดอเลยเบิ่งมัน ตอนเขายิงแล้วมันแตกออกนะพ่อเท่า วุ่นเลยมันเฮ็ด เดี๋ยวต้องหาบอลเพิกเสียงห่างในจังหน่อยนะ
ไผเฮ็ดเพิ่น
นะไร
ไผเฮ็ดเพิ่นละใด
ว่าบ่
เจ็ดศอก
เจ็ดศอก
โอ้ยสองสามศอกไม่ต้อง
เลย
เจ็ดศอกผู้
นี่ใช่ ปอโทอันนี้
อืม
โอ้ ปี๊บ เพียงอันนี้เหรอ เดี๋ยวเป็นตะยานแท้นี่ฮะ อืม ได้นี่ใช่นี่ฮะ
ด่านหี
เออ
ฝากด่านหีไป
เอาเลย กระเดกกระดอเลย
เกือบเหยียบ มันมืดเด้ซะมันมืดบัดผู้ใดก็สิแจ้งเนี่ยบ่ไต่โคมบัดในในป่ามันมืดบัดนี้
เออ เอาเลยอยู่แคมทางโลด
ย่างบัด มันดับๆมันข้ามทาง
อืม
เห็นแต่ไม้ติ่งอยู่ข้างทางอ้าวไม่ยังวะเดี๋ยวบางหน้าโถมเลยนะ <laughs> ว่ารถ
อืม
ถอยจากคนเลย
ปอโท
อันนี้ก็โอ้ยหำเพิ่นซะใส่แงะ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 
เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
อ่าโอเคคักเดี๋ยวไม่ห้อยได้เนี่ย
ไม่ห้อยนั่นเลย เออไม่ห้อยมันนั่นน่ะ
เออเอา แสดงว่าคักแล้วบาดเนี่ย
หักแล้ว
ตอนแรงตอนแรง
ปลดกระแจได้แล้วบัดนี้นะไขกระแจได้แล้ว
เออ ตอนนั้นไม่ห้อยไม่ห้อยน้อย
เออ
ไม่ห้อยใหญ่แล้วเบิ่งไม่ห้อยแล้วเนี่ย
ไม่ห้อย <laughs> ไม่ห้อยใหญ่นะ
ใหญ่ซำนี้เบิ่งเอา
อันดับไม่ห้อยนั่นเลยนะ
เออ อ้ายเอา นี่ก็เดี๋ยวเฮ็ดอยู่ข้อกินก่อนทุกคนนะ ถือว่าคักแล้ว ได้นก สองตัว บ่ทำตัวหนึ่ง เขาได้นกเป่าตัวหนึ่ง
จัดมานำทาง
ย่างไปยิงเอาของได้เนี่ย
โอ้แม่นขนาดเขาคอ
โอ้ถือว่า อันนั้นนะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดหางป้าไว้ เดี๋ยว มื้ออื่นเช้าแหละ ไปยิงตอนเช้านะบ่ค่อยเจอได้หมู่นะส่วนหลายเลยเจอตอน อ่าเที่ยงหรือว่าตอนบ่ายไป ตอนเช้านี่จักเป็นหยังบ่ค่อยเจอซ่าเฮามาแต่ละเทื่อนั่นนะ เดี๋ยวตอนเช้านี่ต้องไปหายิงนกยิงอะหยังก่อนแล้วก็ตอนเช้าจัง ไปหาเลาะ เบิ่งหมู่ เอากินข้าวบัดนี่ทุกคนเอ้ย นี่ นกเป่านกเป่า ถอกอ่างมันแล้วนะ
ของมันเนาะ
อืมถอกมันแล้ว เดี๋ยวจะหน่อยไปเพิกใหม่ หาแนวกินก่อนได้ ก่อนอื่นเราต้องหาแนวกินไว้ก่อนคัน บ่หาแนวกินนี่ไปรอใส่แต่หมูอย่างเดียวนี่พอเด้อ
อันตรายเนาะ
อันตรายอันตราย จำแจวนะ ยิ่งนกเป่ามันก็ได้น่ะ
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดมันขนาดนกเป่านะนะ
อืม
มามาเห็นเขาเศร้ากันคนเลย กินนกก่อน ส่วนนั้น งูไปในครัวจะนอนไปครัวไว้
อันนั้น ให้บ่าวดำจัดการเพราะว่าสองคนนี่บ่ได้กิน บ่มีผู้กิน
ออกหยาบคนเดียว
อืม บ่มีผู้ญาติเพิ่นดอก
หมูเจ็ดชอบเปิ้น
อืมหมูเจ็ดศอก
ตัวจะสอบไปเห็นได้ทุนไหม ได้ผู้เดียว อ๋อแซ่บแซ่บแซ่บ
มันคักเนาะ
มันขนาด
เดี๋ยวไปยิงอีกก่อน ข้าวนี่ก็ข้าวใหม่เลยเด้เนี่ย ปั่นแล้วเลยครับ เอาไปผัดเลย เอากินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแค่ได้สิได้พักผ่อนทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไป